ผมติดตามรายงานเศรษฐกิจตลอดดูข่าวเศรษฐกิจตลอดผมไม่ดูข่าวแตงโมครับ ไม่ดูครับเพราะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรข่าวแตงโมนะมันเป็นละคร นะครับเมื่อวานนี้คุยกับผู้จัดละครนะครับมีคดีความกันที่ศาลเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ละครเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนดูเจ๊งเดี๋ยวนี้ก็ทำข่าวไปเป็นละครหมดแล้วดีไม่ดีนักข่าวก็ต้องไปจ้างคนที่จัดละครมาร่วมทำด้วยจะทำยังไงที่จะทำเป็นตอนตอนตอนนะเพราะฉะนั้นข่าวอย่างแตงโมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรอันนี้ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนท่านไม่มีประโยชน์แต่ถ้าแต่ถ้าดูข่าวแตงโมแบบละครมีประโยชน์มันจะได้เป็นตอนตอนใครจะมาตัวละครจะเพิ่มทนายดังจะมาทนายรัฐมนตรีจะมา คุณกติกจะมาคุณปอจะมาคุณเบิร์ตจะมาใครตะใครอย่างเงี้ยมันก็เป็นตอนตอนประชาชนดูก็เพลิดเพลินดีแต่ถามว่าได้ความรู้อะไรไม่คงไม่ได้ เราควรจะติดตามเกี่ยวกับเรื่องข่าวเศรษฐกิจตอนนี้ประเทศเราหนักหนาครับ รัฐบาลก็ไม่ค่อยพูดนะครับแล้วก็สื่อมวลชนก็ไม่ค่อยนำเสนอเพราะคนดูมันน้อยนะรวมถึงแม่ค้าข้าวแกงอาหารตามสั่งก็แย่หมดข้าวของแพงหมูเนื้อแพงน้ำมันพืชอะไรต่างแพงหมดแต่รัฐบาลไม่ค่อยได้ให้ความสนใจพวกนี้ ส่วนใหญ่จะไป เอาตัวเองให้รอดโดนตรวจสอบสนามกอล์ฟบ้าง ดี เอส ไอ ตรวจสอบสว หัวเลือกตั้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน ก็ ดี เอส ไอ ก็ไม่รู้ว่าจะ ใจถึงพึ่งได้หรือเปล่าก็ติดตามมาต่อไปแต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้ ดี เอส ไอ นะ ในการสืบสวนคดีหัวสวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเนี่ย ให้ใจถึงเหมือนกับรับคดีแตงโมนะ คดีแตงโมเนี่ยสอบสวนทุกวันใน ดี เอส ไอ นะออกข่าวทุกวันเลย นะเรตติ้งขึ้นพุ่งปี๊ดเลยนะครับ นะครับเพราะนั้นก็เนี่ย ดี เอส ไอ เนี่ยโอ้โหสอบสวนสืบสวนคดีแตงโมความคืบหน้าทุกวันเลยครับขยันมากเลยไม่รู้ว่าคดีอื่นทำบ้างหรือเปล่านะ นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีสวหนึ่งร้อยสามสิบแปดใจถึงนะ นะผมเชื่อว่า ดี เอส ไอ ไม่ปลอดแหกหรอกใจถึง นะโหมโรงซะใหญ่โตเลยเรามีหลักฐานมีมูลมีเส้นเงินมีมีคลิปมีอะไรต่างๆมีโพยหลักฐานมีมูลนะ แต่ถึงเวลาถ้าเงียบแล้วก็ นะครับเสียแมวนะ <coughs> นะ ดี เอส ไอ นะคนก็ดูอยู่ทีแตงโมนะคุณสืบทุกวันนะคดีอื่นทำบ้างหรือเปล่าไม่รู้สอบสวนเนี่ยคดีแตงโมทุกวันเลยออกข่าวทุกวันเนี่ยผลงานเนี่ยรับกันเต็มๆเลยอะ เรตติ้งขึ้นกระจายกันเลยอะเพราะฉะนั้นคดีเนี่ย สอบคดีหัวหนึ่งร้อยสามสิบแปดสวเนี่ยใจถึงหน่อยนะ นะเอ่ออย่าอย่าปลอดแหกนะพี่น้องประชาชนเนี่ยกำลังเชียร์อยู่นะ ใจถึงถึงนะรับคดีแล้วก็สืบมาทุกวันเลยเหมือนคดีแตงโมเลยทุกวันสืบพยานทุกวันทุกวันไม่รู้คดีอื่นทำบ้างหรือเปล่า นะครับเอาให้แบบนั้นเลยนะคืบหน้าทุกวันแถลงข่าวทุกวันเลยนะ นะครับเดี๋ยวประชุมครั้งต่อไปวันที่หกมีนาเนี่ย รับเป็นคดีพิเศษเลยใครหัวสวเปิดเผยชื่อนะครับเรียกมาสอบรายวันเที่ยววันเที่ยววันหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนนะแถลงข่าวทุกวันเลยนะ กล้าหรือเปล่า นะครับเนี่ยดูนะครับจะดูนะผลงาน ดี เอส ไอ นะจะกล้าหรือเปล่าเนี่ยผมติดตามอยู่นะในฐานะประชาชนเชียร์ ดี เอส ไอ เต็มที่เลย ให้ทำคดีเหมือนกับคดีแตงโมเลยครับสอบทุกวันทุกวันลงแม่น้ำวัดสแกนไปวัดนู่นวัดนี่ไปสอบพยานแถลงข่าวทุกวันเลยนะ ให้มีความคืบหน้าทุกวันเลยเพราะประชาชนสนใจนะครับ